สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียร์ดัมซิ่งครับ กิโลแล้วเจ็ดเส้นแล้วเหรอ วันนี้ป่าเราให้มาดูเหล็กไปทำอู่เพิ่มครับ เดี๋ยวคำนวณดูก่อนแป๊บนึงเด้อ
ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า
ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้า คูณสาม เอาเดี๋ยวเอาเอาเพิ่มเอาเพิ่มเอาเพิ่มอีกเส้นหนึ่ง เอานี้เพิ่มอีกเส้นหนึ่ง อ่ะ มาดูนะครับว่าโอ้ นี่เป็นเหล็กเกรดบีนะครับเอาไปทำโครงหลังคานะ บ้านเราให้ผมมาซื้อก็ เยอะอยู่นะครับนี่ ถือว่า หลายเติบครับพี่น้อง ไปอย่าให้เสีย
ร้อยแปดสิบหกจุดแปด
เท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบ
โอเคครับ
แปดหกจุดแปด
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย กิโลละสามสิบบาทครับพี่น้อง กิโลละสามสิบบาทผมว่าน่าซื้อนะครับน่าเอาไปทำพวกโรงลงโรงรถนะครับนี่ มีหลายอย่างครับเหล็กที่นี่ดูอ่ะ นี่ก็จะเป็นเสา ทำเสาได้ครับท่อกลมนะเป็นท่อ เอ่อแป๊บแป๊บกลมนี่หนาประมาณสี่มิลได้ครับผม สี่มิลอันนี้ห้ามิลนะครับมีสี่มิลมีห้ามิลนะครับ เอ่อหน้าสี่นิ้วนะครับสี่นิ้วครึ่งหรือเปล่าเนี่ย สี่นิ้วหรือเปล่าสี่นิ้วแหละทุกคนนี่ ยาวหกเมตรครับเอาไปทำเสาได้ครับนี่ ไปทำขาลอกหรือว่า ไปทำอะไรอ่ะพวกที่ใช้แป๊บหนาๆอย่างนี้นะนี่ มีหลายขนาดครับสองนิ้วครึ่งก็มีสามนิ้วนะครับ สามนิ้วสามนิ้วครึ่งห้านิ้วนี่ห้านิ้วก็มีนะครับ มีหนามีบางเลือกได้ครับดูเหล็กเยอะมากครับ เป็นช่างกิโลนะครับช่างกิโลกิโลละสามสิบบาทเท่านั้นนะครับทุกคน ถือว่าใช้ได้เลยครับ มัดอยู่วะ เอาอยู่เด้อ มันมันสิมันสิไหลวะนี่ นั่นน่ะ เอา กำลังเอาเหล็กขึ้นนะ ก็ เอ่อตัวนี้ร้อย ร้อยแปดสิบโลนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะประมาณห้าพันกว่านะครับ นี่ คือ ไปทำ โครงหลังคาได้สบายเลยครับนี่ ก็นี่นี่นี่ครับนี่ส่วนมากบางทีมันจะมีต่อแบบนี้ครับนี่ต่อแค่ประมาณสิบเซนยี่สิบเซนนะ สำหรับผมผมไม่ซีเรียสครับ ประหยัดต้นทุนครับดีกว่าเราไปซื้อ เหล็กเกรดเอแพงๆนะครับมันสู้ราคาไม่ไหวครับ ถามว่ามันต่างกันเยอะไหมก็ต่างกัน สามสี่พันอ่ะทุกคน นี่ อย่างนี้เราหมดห้าพันถ้าไปซื้อเกรดเอก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ เท่าไหร่ครับ
ห้าพันหกพอดี
มีอะไรแถม
รอยยิ้ม แห้งๆด้วย รอยยิ้มแห้งๆด้วย
มาหลายรอบแล้วเนี่ย
เออรอยยิ้มแห้งๆนี่แหละไปแล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้เอา
โอ้ไม่มีอะไรแถมเลยโอ้ไม่ไหวเลยป๋าเอ้ย ร้านอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับมีเหล็กรางก็มีนะ เอฟ ซี ดูอ่ะ นี่เหล็กรางก็ มีหน้าสี่หน้าสาม หน้าสอง หน้าห้าก็มีนะครับนี่ เหล็กรางน้ำนะครับเหล็กรางน้ำหนานะครับนี่พวกนี้เป็นเหล็กเกรดบีทั้งนั้นเลย แต่ก็ใช้ได้นะเอาไปทำเทลงเทเลอร์นะครับต่อเทลงเทเลอร์นี่ H-beam ก็มีนะ H-beam หน้าสี่ด้วยนี่ เหลือๆเลยครับ H-beam หน้าสี่รางหน้าหกนะครับ รางน้ำหน้าหกรางน้ำหน้าเจ็ดนะครับ H-beam ไวแฟงมีครับไวแฟงหน้าหกมีหลายตัวครับนี่ โอ้เสียดายครับถ้ามีตังค์ผมอยากซื้อไปไว้เลยนี่ เวลาเราทำรถทำนั่นทำนี่หายากครับ ส่วนมากก็ต้องไปซื้อเหล็กเกรดเอกันแล้วมันแพงครับทุกคน สู้ราคาไม่ไหวแผ่นลงแผ่นเหล็กมีหมดนะครับ ดูอะ แผ่นเหล็กก็ น่าจะช่างโลนะบางครั้งก็เป็นเป็นแผ่นช่างโลมาดูแล้วก็ ขายเป็นแผ่นเหมือนเดิมเนี่ยเพราะว่าแต่ละ ขนาดมันมีไม่เท่ากันเนาะ นะครับแต่ว่าพวกนี้เขาน่าจะช่างไว้แล้วนะครับน่าจะซื้อเป็นเส้นเลยแหละ แต่ผมว่าถูกแน่นอนครับเหล็กหน้าสามก็ เก้าร้อยหรือเปล่าผมซื้อไปนะครับ หน้าสี่ก็พันร้อยประมาณนี้นะครับ นี่
แต่ว่าเรา
มากับ
เที่ยงก็ได้เดี๋ยว
โอ้ของแท้เลยครับ
มีเวลาแล้วเดี๋ยวทางให้ดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเอา
มัดอยู่เหรอนะ โอ้ ไปไกลด้วยนี่
เอามาสิมามาเลย
เอาอยู่ได้อพ่อใหญ่ไปไกลด้วยนี่ ร้อยกว่าโลไปเลยนี่ ก็ หอบสังขารมาซื้อครับ ไกลแล้วก็มานะทุกคน
อ้าวไลฟ์สดดีคิดคิดเงินนั่นเองคิดเงินนั่นนี่ไลฟ์สดดิ
<laughs> ป๋าต้องเอาเอ็มร้อยมาแจกผม ไม่ไหวเลยนี่ ยอดครับ แกขายอยู่นี่หลายปีแล้วนะครับนี่พวกเสาท่อกลมที่ผมบอกเนี่ยไปทำเสาแบบนี้ได้สบายเลยครับ นี่มัน สำหรับคนที่ชอบงานเหล็กเนาะไม่ชอบงานปูนนะครับ ผมผมว่าแจ่มเลยแหละนะครับ ใช้ลืมอ่ะใช้ยาวๆอ่ะนะครับ โอ้ วันนี้โดนปลาเหลาใช้ครับต้องมาครับทุกคน เอา เอาไงก็ได้เอาให้อยู่อ่ะ อย่าให้หลุดก็พอ เขามัดให้ครับผมมัดไม่เป็นนะครับ บริเรียนลูกเสือครับพี่น้อง เอาไก่แรกเอา มีหนาหลายขนาดนะครับนี่พวกไว้ไอ
เออครับเลยฟังเรื่องนี้เออ
เหล็กไอ้กล่อง
นี่รถไหม
หน้าสี่หน้าสามพวกนี้นะ หนามิลห้าสองมิล มิลสองก็มีนะครับ แล้วแต่ใครชอบ รุ่นไหนขนาดไหนนะครับ เลือกเอานะครับตามใจชอบเลย นะครับ อยู่ปะล่ะ
อยู่แล้วครับท่านครับ
ฮะ นี่มึงนี่ไหม
โอ้ยอยู่อยู่ เพิ่งพูดบอก ผู้เรียนมา
มันคืนเข่งโพดเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนอีกจะน้อยมันเข่งโพด
มาเล่น
มันมาแล่นมันมันมันเข่งโพด เอา เออ เอา
เดี๋ยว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 
แม่ง อู้ แบบนี้ก็ ผมว่าจังไรก็อยู่ครับพี่น้อง ไม่หลุดแน่นอนครับ เออมันสิดีดปาก พูดนะโอ้ เอาละเอาละ มันให้อยู่เด้อ แม่งว่ะมาตรฐานดีว่ะ ถึงเปียเลยพี่น้อง รุดบ่ แล่นอดกรุงเทพฯ เนาะ เอาโอเคครับพี่น้องก็สำหรับตัวนี้ก็หมดไปแค่ห้าพันกว่าบาทเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ